สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Stand Awakening นะครับ เกมนี้ผมกำลังติดอยู่เป็นเกมแนวโจโจ้พอดี FC ผมชอบเห็นเล่นแล้วผมก็เข้าไปเล่นตาม FC เขานะ แล้วมันสนุกดีผมก็เลยติดแล้วผมก็เลยเล่นเลย ใช่ เห็นมันสนุกดีผมก็เลยลองจะมาอัดซะหน่อยเป็นเกมนี้จะเป็นเกมแนวโจโจ้นะครับ คือ Stand ซึ่งดูเหมือนจะมีคนมาหาเรื่องเราครับ เราต้องอย่าให้เขา อันนี้ครับเราต้องแบบ สดชื่นไว้ก่อนครับ อันนี้คือ skill King Crimson เฮ้ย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  ไอ้นี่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  ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ นี่เจอ King Crimson Requiem มาหน่อย รู้ไหมนี่โอ้โหปลาหมามาเลยปลาหมามาเลย มาดิมาดิ ตัวตาแดง ตาแดงเว้ยตาแดงอะฮิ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  จุกจุกจุก อะอะอะ โอเค <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จุกครับเขาเรียกว่าจุกจุกจุก มา เดี๋ยวละไม่ เขาขยับไม่ได้โอเค เฮ้ยดูมันดิมันมาแล้ว มันจะล้างแค้นผม แอบไอ้ เค มันหนีมันหนีมันพยายามหนี มันพยายามหนีออกจากตัวเรา วายวายวายไม่ทันไม่ทันแล้ว มาดิมาดิมาดิอ้า รอด ไม่รอดวะ โถ มันขี้โกงอะคือเราแบบเลือดเหลือแค่นิดเดียวแล้วเขามาตีเราเราก็ รอดเหรอไม่รอด ใช่ แต่ผมกำลังหาของอยู่อยากได้เป็นแบบ Daily Putter นั่นมัน Daily อะไรเนี่ย Daily Dio Dio อยากได้นั้นเอาไปทำโซนิกอยากได้โซนิก EXE เฮ้ยอยากได้โซนิกเว้ย แล้วตัวที่มันฆ่าผมอยู่ไหนวะ ฮะ ผมจะมา แบบมาสู้ให้ดูนะ รีวิว skill ก่อน skill แรกคือ รีวิว skill แบบไม่รู้อะไรเลยไม่ได้อ่านข้อมูลอะไรเลยมาเลยนะ คือตามความเข้าใจของผมเองคือ skill แรกก็ต่อยรัวๆนะ เนี่ยต่อยรัวๆต่อยด้วยความรวดเร็วตีเหลือ 0.5 วู้ยโคตรโหดกระโดดขี่เป็ด โคตรโหดกระโดดขี่เป็ดครับ skill ที่2 skill R นะมันเป็นการต่อยอย่างรุนแรง เดี๋ยวหา dummy มา test กัน นั่น dummy อยู่นู่น ดูดิมันล้มกันด้วย ไหนไหนต่อย dummy สิ ช้า นี่ต่อยไปอย่างรุนแรง cooldown ประมาณกี่วิ เดี๋ยวดูใหม่ อ่ะเฮ้ยต่อยไป50 cooldown ประมาณ3วิ ดีมากดีมาก ส่วน skill T เนี่ย มันจะเป็นการเปิดดวงตามองเห็นอนาคตยังไงล่ะ ถ้าเกิด Stand ตัวไหนตีเรามาเนี่ย เขาจะตีไม่เข้า ยกเว้นพวก โอเวอร์เฮเว่นนะ ถ้าเกิดจะไม่ผิด ผมไปดูจากช่องอื่นมา นี่ มันจะตีเข้ากับเออะไรนะ ไออะไร Requiem นะ มันชื่ออะไรนะ Golden Experience Requiem ใช่ ตัวนั้นแหละ ไอที่มันตัวเหลืองๆอะนะ ใช่ มันจะตีเข้า ว้าว หรือว่าไม่เข้าก็ไม่รู้ ส่วน skill Y เนี่ย มันจะเป็นการดึงคู่ต่อสู้มาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ต่อยโป้งอย่างนี้ damage เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะเกมมัน bug แต่ว่ามันจะ cooldown ประมาณ5วิ ว้าว skill ต่อไป skill F โต skill F เนี่ย อย่างที่เห็น skill F โกงมาก คือโคตรโกงเลย เปิดทีนี่แบบแทบชนะไม่ได้ ดูนะ เออโตคือเราจะเข้าไปอยู่ในมิติอะไรสักอย่างหนึ่ง คือทุกคนจะมองไม่เห็นเรา แต่เราสามารถตีคนอื่นได้ อย่างนี้เลย ซึ่งมันจะเป็นเวลาสักพักหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะกลับมาเป็นปกติ อย่างนี้ เป็นไง แล้วดู โอ้โห อ้าวต่อยตัวหลัง ต่อย ต่อยไปทีหนึ่ง <laughs> ใช่ใช่ใช่ต่อไป skill H ปีป่าวะ มีครับเป็นการต่อยไปที่พื้นครับเป็น AOE แบบวงกว้าง damage เท่าไหร่ ขี้เกียจดู นี่เนี่ยต่อยไปเลย <laughs> โอเค skill J มีไหม H ไม่มี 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 skill Z พุ่งเหมือนเดิม skill block อะไรอย่างงี้ อันนี้ อ๋อ skill V ครับ skill V เป็นแบบ นี่ ปิ้ว ฮ่า เป็นไง ดีปะล่ะเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวเลย นี่ท่าบล็อกของคิมคิมสัน ก็บล็อกเหมือนตัวอื่นๆอ่ะโอ้เดี๋ยวเราจะท้าคน 1v1 กันนะครับ 1v1 1v1 มี 1v1 โบไม่จะไปว่า นี่ดีโอ จะไม่เฉลยแสลนเขา 1v1 1v1 แล้ว AS มาจากไหน 1v1 ไหน help me ฮะ heal me please Heal me heal me I get the heal heal ใช่ไหมอยากโดนฟาดใช่ไหม เดี๋ยวฮิวให้เอาปะ โอเค แต่การฮิวครั้งนี้มันอาจจะทำให้เลือดเต็มเลยนะเฮ้ยมีคนแย่งกัดซีนไปก่อนอุ๊บ เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ ลำแสงประหลาด เห็นเหมือนผมไหม เมื่อกี้ผมเห็นเป็นลำแสงประหลาดนี่5 นาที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  โอเค เฮ้ย โจทาโร่ หาเรื่องเขาไปก่อนครับหนึ่งทีต่อยไปหนึ่งทีครับเฮ้ยเป็นไง วันเดี๋ยว วัน วัน วันวีวัน ไม่มีใคร 1v1 กับตัวเลย ถ้าเกิดเขาไม่ 1v1 ผมต่อยแบบเป็นแบบคนชอบบูลลี่เลยนะ ดู ผมกำลังพุ่งไปเลย รออยู่กลางอากาศ 1v1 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 ไม่อันเนี้ยเอฟเฟกต์โอ้ นี่ ดู ไม่มีใครจะ 1v1 กับผมเลยอ่ะ 1v1 1v1 no หนูไปต่อยแม่ง no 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 ตาย <laughs> no no ฮะฮะ ใคร พุทชวนถ้าเกิดผมชวน V1 V1 แล้วใครไม่รับนะผมจะต่อยเขาให้ตายไปเลย แน่ ตาไปเตนัม วันวีวัน วันวีวัน นี่ อย่าติดตูจะ ตูไม่เอาใช่ไหมมันจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมฮะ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  เอามาดีมาดีมาดี คิดว่า กลัวคิดว่ากลัว โอ้โห แรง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  แรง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 นะแรงนะแรงนะ เฮ้ยเหยียบหน้าเหยียบหน้าเหยียบหน้า <laughs> แล้วดูเห็นไหมนี่ เดี๋ยวเชื่อดิเดี๋ยวมันมาทุบผมแน่ วิ <laughs> เฮ้ยอย่า มีฮิวให้ไหมตาตาย ฮิวที่ดีเนี่ย คุณก็จะเห็นกับคนคนหนึ่งที่ เขามีความโหดเหี้ยมอำมหิตมากๆเอ้ย ดูไม่อยากตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูขึ้นมาบนนี้กัน มาดิ ล่วงล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง มาจับโป้ง เอาไอ้นี่ อยากโดนแทน ไอ้นี่อยากโดนแทนว่ะ ไอ้นี่อยากโดนแทน อยากโดนแทน มาจับ ตุ้ม เช็คไป แตก เฮ้ยแตกคู่ โดนไม่ไหวไม่ไหวเลือดเหลือนิดเดียว คือเมื่อกี้แบบโคตรโหดอะคือ เลือดเหลือนิดเดียวสามารถ ตีสองคนไหวได้แต่ว่าอีกคนนึงเขาเสมอดูแล้วดูจูบแก้มกันขนาดนี้ <laughs> นี่เนี่ยทุบแม่งเลยโอ้โห เจ็บนะ อี เอ้ยเอ้ยมาดิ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  มาดิมาดิ นี่ตัวโหดเลย ดู skill ซะก่อน อย่าคิดจะไปไหน คิดจะไปไหน ฮะ มันหนีอะ อะไรวะมันหนี ไอเวนี่มันหนีฮะ เฮ้ยจะหนีไปไหนไอ้แล้วไอ้สตาร์เพชรนำเกี่ยวอะไร นี่โอ๊ย ทำไม ต้องซาวาลูโด ผมแค้แล้วนะผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสตาร์เพทินัมเลย มันต้องโดนบ้างแล้ว อยากโดนคิงคิมสันเล่นงานเลย ฮะ ฮะ รับรองโดนแน่ ไอ้คิงคิมสัน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ มันต้องเจอผม มา มีแล้วโอกาสในการฆ่า ต้องต่อยรัวต้องต่อยรัวเออ โอ้โหสตาร์เพตินัม ไอ้เวนนี่ 1v1 ไหมล่ะ 1v1 1v1 ไอ มา แล้วไงอ่ะแล้วไง <laughs> แล้วไง โดนต่อยไปดิ คิดโหดนะ โอ๊ะ เกือบแล้ว มา ต่อยรัวได้ เฮ้อ แอบได้เว้ยแอบได้เว้ย วัด ใครมันใช้คิงคิมสันไม่ใครมันแล้วแซนเกี่ยวอะไรเนี่ย โอ้โห กดทีรอไว้ก่อนเลยได้ไหมเฮ้ยต้องกดทีไว้แล้ว อ่ะ ต่อยไปดิ แตก แตกแตกแล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อแซน สวัสดีแซนว้าว <laughs> โอ๊ยไอ้ นี่ แป้งซุ่ม ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราสามารถซุ่มกลับซุ่มมาซุ่มกลับไม่โดนไม่โกงไม่โกงไม่ใช่ไม่โดน ไม่โดนเลยล่ะ เราจะเข้าธนาคาร เราจะไปจ่ายเงินเฮ้ย อยากมาจ่ายเงินด้วยกันเหรอ จับ เหวี่ยงหนึ่งทีแล้วก็ทุบไปหนึ่งทีแล้วก็อย่าลืมต่อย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 อ้าสตาร์เพชรนั่นต่อยโคตรแรง แขนฝังใจวะ แขนฝังใจนี่ มา อยากโดน <laughs> ต่อยไปเลย มา อ่ะ โอ้โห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 แรงนะเราแรงนะเรา แรงนะเรา แรงแล้วไงแรงแล้วไงโดนนี่ไปหน่อยถ้าอุ๊บ อุ๊บเหรออุ๊บอุ๊บเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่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 ร้ายกาจอีกแล้วมันร้ายกาจอีกแล้วมันร้ายกาจอีกแล้ว มาเลยโอ้โอ้โอ้ อย่า มันลุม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 ลุมแล้วไงลุมแล้วไง ลุมแล้วไง ลุมแล้วไงลุมแล้วไงลุมแล้วไง นั่นนั่นมันมาอีกตัวหนึ่งแล้ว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  Oh my god อะไรเนี่ย มา เฮ้ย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 เราสงบศึกกันก่อนไหม อยากโดนนะเราสงบศึกกันก่อนเราไป ฆ่าเพตินัม สตาร์เพตินัม โอ้โห วันวิบัน โอเค โอเคไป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  เอา อะ อะ เจ็บ ไอ้ อะไรเนี่ยตัวจะ 1v1 กับสตาร์เพเตนัม รู้ว่าแค้นรู้ว่าแค้น แต่เดี๋ยวตัว 1v1 กับสตาร์เพเตนัม โอ้ย มาแล้ว กลับมา มา มา 3 2เอาอีก ไอเวทนี่อะไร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 ตายไป โอ้ย โก อุ้ยกดผิด โอ้มามามา จับทุ่มไปหนึ่งที <laughs> เมื่อกี้ใช้สมาธิมากเลยเงียบ สแตนโกมากเลย skill F แต่เราไปแบบไปแลกหมัดกับสตาร์เพทินัมไม่ได้มัน โคตรแรงตีแบบ โป่ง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  ตีแรงมาก วันนี้ก็ คลิป28 18 นาทีเดียว เออหิวให้หน่อยหิวให้หน่อย หิวให้หน่อยหิวหน่อยครับ หิวให้หน่อยนะครับหิวให้หน่อย โอเคดีมากขอบคุณหิวหิวหิว หิว หิว หิวโอเคดี หิวหิว หิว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 มาหิวมา หิวอีกหิวอีก หิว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  หิวหิวหิว หิวหิวหิวขอหิวหน่อย ไอ้นี่มันร้ายกาจมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม นี่ two two one me มาสิมาดิมาดิมาดิ come on Oh my god ผมว่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนดีไหม คลิป 19 นาทีแล้ว นั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าสำหรับวันนี้เนี่ย Stand ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโหด เดี๋ยวผมจะไปหา Stand ตัวใหม่ถ้าเกิดอยากดูอีกขอสัก 10 ไลค์เหมือนเดิม เหมือนคลิปที่นั้น ซึ่งไม่รู้ ผมยังไม่ได้ไปดูเลยว่าได้ไลค์กี่ไลค์แล้ว โอเค นั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกิ้งๆ สำหรับวันนี้ผมและคิงคิมสันลีเควียม ได้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า เกมนี้ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับ แต่ว่า Stand ตัวนี้ไม่ได้ใช้ได้มาง่ายๆนะ นี่ Stand ตัวเนี้ยต้องใช้ทู อันนั้นเลยนะ ซึ่ง1ชั่วโมงเนี่ยมีโอกาสประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ1ใน 15ที่จะออก ซึ่งมันโอกาสน้อยมาก แถม1ชั่วโมงสามารถ drop แค่ครั้งหนึ่งด้วย นั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่า บ๊ายบายครับ